โอ้ยนี่แหละที่รอคอย อันนี้ผมยอมจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบหยวนเลยนะคุณผู้ชมต่อตัวนะโอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม เป็นหอยที่มีมุกทุกตัวนะครับผมปกติผมดูในคลิปนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่เขาแกะอ่ะแล้วมันมีอ่าเขาเรียกอะไรไข่มุก ในในเนี้ยเออมันจะมีไข่มุก แกะยากแกะเองวะเออมันจะมีไข่มุกอยู่เอ้ยอะไรนะไข่มุกเห็นไหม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 ผมบอกเลยมันมีนี่มันเขาบอกการันตีมันมีทุกอันเลยนะเราได้แกะเองนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มาทำทรงทำสร้อยนะฮะแล้ว ฮะ เฮ้ย มึงมาเป็นเส้นเลยเหรอวะ เออ <coughs> โอ้โห เก้าจุดเก้าหยวน กูโดนหลอกด้วย <coughs> แม่เย็กอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ฮะ มีช้อนส้อมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมันมีค้อนแล้วนี่นายาแบบเหมือนสิวอะไรอย่างงี้เปล่าอ๋อผมจึงดึงออกแล้วผมจำได้แล้วชุดนักขุดสมบัติคุณผู้ชมโอ้ยโดนนิ้วมือนี่เล่นของใหญ่เลยนี่นี่เฮ้เป็นไงเออเฟี้ยวกว่าเยอะอืมเฮ้ยอะไรอะผมเริ่มเจออะไรแล้วคุณผู้ชม ปึ๊บ อ่านี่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 ผมจะเจอของดีหน้านี้ อะไรวะเนี่ยฮะ เชือกอะไรวะ เออช่างมันแล้วกันนะไม่ใช่กุญแจหรือเปล่า เออ แม่งเอ้ยเคาะยากเคาะเย็นเออเฮ้ยเฮ้ยผ่าครึ่งแล้วคุณผู้ชมรอบนี้เออเอาไว้น่าจะของใหญ่หรือเปล่าเนี่ยเออมันแตกครึ่งเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออเออนั่นแหละเอออุ้ยอะไรอะ ระเบิดปะเนี่ย แม่จ๋าแม่ระเบิดแน่เลยแม่
เออไปซื้อหาอะไรมาอีกแล้วเนี่ยฮะบอกเลิกซื้อได้เลยเวน
เจอแบบกาดิแม่
โยนไปดูแล้วมึงโยนไปข้างนอกนู่นเลย
เอาละมือนี่ผมมาแกะของอีกแล้วครับผมโอ้อะไรมัน เอ็ก แอล ปิกาจูคอสเพย์อย่างนั้นหรือเนี่ยมาดูซิโอ้ยมีหางด้วยนี่ปิกาจูแน่นอนเดี๋ยวว่าตัดเย็บได้ดีนะคุณผู้ชมนะปึ๊บ ปิกาจูฉันเลือกเลยสวัสดีครับผมปิกาจูเอง เออ <coughs> อืมโอ้แน่น <coughs> กูว่านะกูควรหยุดซื้อของราคาถูกได้แล้วมันแม่งก็เสือกขยันตัดด้วยชุดส้นตีนเลยเนี่ยเอาละรอบนี้ผมแก้มือคุณผู้ชมนะผมสั่งชุดคอสเพย์ราคาแพงมาเลยนะคุณผู้ชมนี่มียี่หงยี่ห้อด้วยนะบอกเลยว่าบริษัทนี้นะถ้าเกิดไม่ดีนะมึงโดนกูแน่นี่โอ้ยมาเป็นหัวเห็นไหมมันต้องมีหัวอย่างนี้โอ้ยฟันอ่ามันมันดูกระจอกกระจอกไงวะแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเห็นเขาบอกว่าคุณภาพดีไปง่ายเหมือนไหม
เฮ้ยใช้ได้เลยนี่ว่าเฉินห่าวรอบนี้แกสำเร็จแล้วนะเนี่ยนะ
จริงอ่ะจริงอ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวเอ้ย
อะไรเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย กูมองไม่เห็น
ฮะ มองไม่เห็น
กูต้องมองตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
ตรงปากมันไง
มันมองไม่ได้มันตันมันไม่มีที่มองไอ้เวรเลย